สวัสดีครับผม
ครับก็ขอสวัสดี ครับ เพื่อนๆเกษตรกรที่ รักวัวทุกท่านครับ ผมก็มีความประสงค์ที่จะแบ่งปัน วัว เพื่อพี่น้องเกษตรกรในราคาเกษตรกรซื้อกันได้ครับ
มีตัวครับงัวมือเนี่ยครับที่เปิดราคาขายครับ
ครับ วันนี้มีแปดตัวครับ
แปดตัว
ที่จะเปิดราคาขายซึ่งเป็นวัวเลือดร้อยทุกตัว
บามันเลือดร้อยทุกตัวนะครับอ่าชมออเดอร์ก่อนครับผม
ครับบามันเลือดร้อยทุกตัวครับ พร้อมใบพันประวัติ
มีใบ รับประกันใบพัน เรียบร้อยครับผม
ครับเริ่มตัวแรกเลยก็ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวเบิ้งคร่าวๆกันนะครับเนาะมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวครับผมมีเจ็ดตัวครับพี่น้อง บามันเลือดร้อยสำหรับผู้ใดที่ กำลังมองหาอยู่ ผมว่าฟาร์มนี่ราคาถูกนะครับผมเคยมาถ่ายเทือนึงแล้ว
ครับ
วันนี้ครับโอ้ตัวอ้วนงามนะครับเนี่ย
ครับ
เริ่มเลยครับพี่ครับผม
ครับเริ่มเริ่มตัวแรกก็เป็นลูกเจ้า ซี วาย ศูนย์แปดสี่
อ่าตัวนี้นะครับ
ครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์ แปด ซี นะครับขออยากเข้าไปท้ายข้างในนะครับเปิดคอกให้นะครับผมไป
ได้ครับ โครงสร้างดี หนังหนากระดูกดี หลังตรงท้ายไม่หัก
โครงสร้างดีครับหนังหนากระดูกดีหลังตรงท้ายบ่หักนะครับอ้วนดีนะครับเนี่ย เบิ่งความอ้วนครับ
ครับเครื่องเพศดำข้อขาดำหมด
อ่านะครับเครื่องเพียดดำนะครับผมข้อขาดำหมดนะครับ
ต้นไหนมาดูครับ
อ่าเบิ่งข้อขาครับผม ข้อขาดำนะครับ หนังหนาครับ อ่าสูงประมาณเท่าไหร่พี่ ตัวนี้
สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวก
ตัวนี้ร้อยสามสิบห้าบวก ว่าแม่สาวหน่อยอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ครับอายุ สิบห้าเดือน
สิบห้าเดือนนะครับ
โดยประมาณ มาตัวนี้ครับ
อีก บอกีเดือนก็เป็นสัตว์สามารถผสมได้แล้วครับเนี่ย
ครับ ก็เลี้ยงอีกไม่กี่เดือนก็ได้ผสม
อ่า
ครับ
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดราคาไว้ที่แสนสองครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับ
ครับพร้อมใบพันประวัติ
พ่อ พอพร้อมใบพันธุ์นะครับพ่อของเขาเป็น
พ่อของเขาเป็น ซี วาย ครับ
ซีวาย
ศูนย์แปดสี่
ครับ ซี วาย ศูนย์ แปด สี่ นะครับ อ่าตัวนี้อยู่ที่
หลังหนาขาใหญ่หางยาว
เมืองครับเมืองหนังครับ
หลังตรงท้ายไม่หัก
เมืองหลังครับผมเมืองหลัง เมืองแผ่นหลัง อ่าหลังตรงดีนะครับ ท้ายกับว่าฮักครับเนี่ยอ่า หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับผมตัวนี้เปิดราคาหนึ่งแสนสองหมื่นบาท อ่าเบิ่งตัวต่อไปครับผม
ครับตัวต่อไปฝากลูกผสม ลง
อ่าอันนี้เป็นลูกผสมครับผม
ในราคาเบาๆ ครับ
ลูกผสมนะตัวนี้ลูกผสม
คือตัวนี้ไม่มีใบพันธุประวัติเขายังไม่ได้จด
อ่าผมมีใบพันธุ์นะครับบ่ได้จดนะครับ
ครับก็เปิดกันในราคาเกษตรกรเบาๆ
ตัวนี้มันเป็นลูกผสม อ่า ตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ตัวนี้อายุน่าจะสองปีครับ
สองปีเคยท้องบ่ครับ
ครับ ในความคิดของคนเลี้ยงก็คิดว่ามันท้องมาแล้วนะแต่ไม่รับประกันเพราะเขาอยู่กับพ่อคุมฝูงตลอด
อ่า อ่าตัวนี้มันอยู่กับพ่อคุ้มฝูงนะครับ
ดูลักษณะเหมือนวัวที่ท้องแล้ว
บ่รับประกันแต่ว่าอยู่กับพ่อคุ้มฝูงตลอดก็
ครับ แต่ดูลักษณะแล้วเหมือนกับงัวท้อง
ดูลักษณะอ่าพี่เราว่าเหมือนกับท้องนะครับ เหมือนกับท้อง ตัวเมียนะครับ ลูกผสม ความสูงกับประมาณร้อยสี่สิบกว่าได้มั้งครับ
ครับร้อยสี่สิบห้าบวก
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับตัวนี้ ตัวยาวดีนะครับลูกผสม เปิดราคาที่
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าพันบาทนะครับ ตัวนี้ครับ
ยังไม่ได้จดทะเบียนใบพันประวัติ
อ่า ราคาเบาๆนะครับ
แต่ราคาเบาๆให้เกษตรกรรับกันได้
อ่า ตัวนี้เป็นลูกผสม อีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ เอาออกมากเลยที่ท้ายเลยครับมัน
ครับ
บอชัดนะครับตัวต่อไปครับผม ตัวที่สองนี่หกหมื่นห้าพันบาทครับ อ่า ตัวนี้ครับ
เออตัวนี้ตัวนี้แบ่งจากความใหญ่มา
ตัวนี้เอาออกจากฟาร์มใหญ่มานะครับฟาร์ม
ครับครับแบ่งแบ่งจากความใหญ่มาตัวนี้
ฟาร์มใหญ่
ครับ
เพื่อเอาออกมาระบายลดจำนวนลงครับ
ครับ ระบายลดจำนวนลงตัวนี้ก็มีใบพันประวัติเหมือนกัน
ลูกลูกของตัวไหนครับเนี่ย
โอ้ตัวนี้เอ๊ะผมจำไม่ได้ต้องดูรายละเอียดจากในใบเขา
อ๋อมีใบนะครับตัวนี้
ครับมีใบตัวนี้มีใบครับ
ตัวนี้ก็สูงประมาณร้อยสามสิบ
ตัวนี้ ครับร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวกนะครับเนี่ย
ครับ
อายุประมาณ
อายุประมาณน่าจะอยู่สิบเจ็ดสิบแปดเดือนแล้วงวด
สิบเจ็ดสิบแปดเดือนนะครับอ่าใกล้ที่เปลี่ยนสัตว์แล้วนะครับเบื้องต้นนะครับ
ครับเพราะมันอยู่กับงัวใหญ่ดูเหมือนตัวมันเล็ก ครับราคาก็เปิดไว้กันเบาๆอยู่ที่ แสนห้าพัน
อ่าตัวนี้แสนหาพันนะครับผมเนี่ยมีใบครับตัวนี้มีใบเลือดร้อยมีใบพร้อมเรียบร้อยครับ
กระดูกหนังโครงสร้างดี ครับโค้ด เครื่องเทศดำปลายหูดำ
ติดโบสน้ำครับอ่า หนึ่งแสนห้าพันบาทนะครับสำหรับเลือดร้อย มีใบ ถือว่าราคานี่บ่แพงนะครับที่ไปเบิ้งมาเนี่ยครับผมไปเบิ้งมาหลายๆที่มีพวกไอ้เลือดร้อยเนี่ยครับ หนึ่งแสนห้าพันบาท ผู้ใดสนใจก็ต้องโทรมาสอบถามหรือแวะมาเบิ้งตัวจริงนะครับ ซื้อว่าก็ต้องเบิ้งตัวจริง แต่คอยที่ได้ ถูกใจบ่ถูกใจก็ยังไทยเลยซื้อกันครับซื้อขายกัน
ก็ ติดต่อมาทางเบอร์
อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับของ ที่อบตสุเทพ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้เดี๋ยวตอนนี้เบิ้งเบิ้งตัวต่อไปครับผม อ่าตัวต่อไป
ของตัวนี้ สองตัวนี้ ลูกจัมโบ้ เอส เค
ลูก
สามหนึ่ง
ลูกจัมโบ้เอสเคสามหนึ่ง
สามหนึ่งสี่ สามหนึ่งสี่
สามหนึ่งสี่ลูกจัมโบ้ เอส เค สามหนึ่งสี่ ตัวเมียทั้งคู่นะครับ
ครับ หนังหนาขาดี
เบื้องหนังครับเนี่ยหนังหนาครับผม
กระดูกใหญ่โครงสร้างใหญ่ครับ โคนหางใหญ่
ขาเป็นไงเลยครับเนี่ย
ดูโคนหางใหญ่
จากเดือนครับเนี่ย
ครับ วัว ตัวโบ๊ทเจ็ดเดือนตัว ซ้ายมือเจ็ดเดือนขวามือแปดเดือน
อ่าตัวบวชนี่ครับตัวตัวนี้นะครับตัวนี้เจ็ดเดือน
ครับ
ตัวนี้แปดเดือนครับอ่าใกล้เคียงกันครับห่างกันหนึ่งเดือน
รูปร่างหน้าตาดีเห็นไหม
มีใบคือกันไหมครับเนี่ย
ครับมีใบครับ
มีใบรับประกันเหมือนกัน
ครับ
อ่า นี่ครับอ่า ประมาณนี้ครับ หนังหนาดีครับเนี่ย
หลังตรงท้ายไม่หัก
อ่า เบิ้งครับอ่าเบิ้งรายละเอียด
ครับ ลูกของไอ้ จัมโบ้ เอสเค
ลูกของจัมโบ้ เอ็ก เค
สามหนึ่งสี่
สามหนึ่งสี่นะครับสองตัวนี้
โคนหางใหญ่ นอกตั้ง หลังตรงท้ายไม่หัก
อ่าลูกมา โชว์ความงามหน่อยลูกอ่า เบื้องหลังตรงครับอ่า ถ่ายบ่ครับกกหางไงครับ แข้งขาก็ไง ยืนก็สวยครับเนี่ย หนังกันนาครับเบื้องหนังครับเบื้องหนัง อ่าหนังหนาหนังย่นครับ
เชื่องตัว
ตัวนี้แปดเดือนตัวนั้นเจ็ดเดือนครับผมอ่าเปิดราคาเลยพี่ครับเนี่ย
ครับ เปิดไว้ตัวละแสนสองครับ ราคา
เปิดไว้ตัวละหนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับผมอ่ามีใบพร้อมเรียบร้อยนะครับสองตัวนี้สำหรับ
ครับมีใบพร้อมเรียบร้อย
วัว
วัวทุกตัวในฟาร์มขายพร้อมส่งครับในระยะทางไม่เกินห้าร้อยโลส่งฟรี
บามันขาวเลือดร้อย อ่า ขาย พร้อมส่งครับระยะทางไม่เกินห้าร้อยกิโลส่งฟรีครับผมอ่า
ครับ
พี่เพิ่นส่งฟรีเลยนะครับ
ครับท่านใดสนใจที่อยากจะ
เดี๋ยวสนใจก็ต้องโทรมาสอบถามครับมาเลือกเอาผมว่าซื้อไปบ่ผิดหวังนะครับฟาร์มนี่ครับ
ได้วัวเลือดร้อยเอาไปเลี้ยง
เลือดร้อย ราคาที่ย่อมเยาเกษตรกรจับต้องได้ครับเนี่ย อ่ามึงกกหางครับเนี่ยมึงเที่ยวกับมือผมครับ อ่า
อืม
มึงกกหางครับมึงกกหางเที่ยวกับมือผมครับ
ครับ
<laughs> กกหางไงอ่าตัวต่อไปครับตัวต่อไป
ตัวต่อไปเบอร์สิบเอ็ดนี่ ลูกไอ้มดแดง
อ่าอันนี้ลูกไอ้มดแดงครับเนี่ยหาหน้ามาอยู่เนี่ย
อ่า อันนี้แดงเข้มแดงพิเศษ
แดงเข้มจนเสียบตาแล้วครับเนี่ย
ครับแดงพิเศษตาแดงพิเศษเลยตัวนี้ ครับ พร้อมใบ
พร้อมใบนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขามไปท้ายของคุณก่อน
ได้ครับ เอา
อ่า สูงเท่าไรครับเนี่ยตัวจากเดือนแล้วครับ
ตัวนี้สูง
ลูกไอ้มดแดงเนี่ย
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบ
ตัวนี้สิบสามเดือนครับ
กี่เดือนนะครับ
สิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือน ลูกไอ้มดแดงนะครับตัวเมียอายุสิบสามเดือน
ลูกกัน
อ่ามันก็อยากตื่นเนี่ยนะครับไม่เคยเห็นผม
ก็ มดแดงก็สายเลือด เอส เค
ลูกไอ้มดแดง
แดงเข้มพิเศษเลยตัวนี้
แดงดีครับครับ สิบสามเดือนนะครับ
อืม
มีใบพร้อมเรียบร้อยนะครับผม
ครับเรียบร้อยครับ
อ่า
ฮะไว้สิฮะไว้สิ
สูงร้อยสามสิบครับหนังหนาครับขาใหญ่ หลังตรง
ตัวเบอร์สิบสองตัวต่อไปก็
เปิดราคาเท่าไหร่ครับลูกไอ้มดแดงครับผม
ครับ แสนสองห้าพันครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันนะครับนะลูกไอ้มดแดงนะครับ สูงร้อยสามสิบ วัวสิบสามเดือนนะครับอ่ะตัวต่อไปครับตัวสุดท้ายครับเนี่ย
ตัวสุดท้ายเบอร์สิบสอง
เบอร์สิบสอง
ครับเบอร์สิบสองลูกผาแดงของสสมนเทียน
ลูกผาแดงของสสมนเทียนนะครับ
ครับตัวนี้ก็สาวใหญ่สิบแปดเดือนรอผสมแล้วเป็นสัตว์มารอบนึงแล้ว
อ่า สิบแปดเดือนเป็นสัตว์มารอบนึงครับล้อผสมครับเนี่ย
ปล่อยผ่านมารอบนึงแล้วยังไม่ได้ผสม
อันนี้ปล่อยผ่านเพิ่นปล่อยผ่านมารอบนึงแล้วล้อผสมอยู่ครับ สิบแปดเดือนครับตัวนี้
ครับตัวนี้ก็สีใช้ได้สีแดงใช้ได้
สีก็ แดงนะครับแดงเกือบเท่าไอ้มดแดงเลยครับผมอ่าเปรียบเทียบกันเบ้างครับเนี่ย ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ ร้อยสี่สิบได้มั้งครับเนี่ย
ครับร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ประมาณ ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับตัวนี้ เอาเปิดราคาด้วยครับเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็เปิดไม่แรงครับเปิดเท่ากันกับไอ้เข้ม
เปิดเท่ากัน
เปิดเท่ากันกับเบอร์สิบเอ็ดนี่แหละลูก เอส เค
หนึ่งแสน เท่าไหร่ครับหนึ่งแสน
สองหมื่นห้าพันครับ
สองหมื่นห้าพันบาทนะครับอ่าคู่นี้เอาไปมาคู่นี้ตัวละหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับสองตัวนี้ลูกไอ้มดแดงกับ อันนี้ลูกของ ลูกของใครนะครับเนี่ย
ตัวนี้ เดี๋ยว ลูกของผาแดงครับ
อืมผาแดงครับ
ของสสมนเทียน
ลูกของผาแดงสสมนเทียนนะครับผม อ่ามีใบรับประกันพร้อมเรียบร้อย
ใส
เอาผู้ใดสนใจตัวใดก็ต้องโทรมาสอบถามนะครับมาสอบถามมาต่อรองราคาได้ พี่เพิ่นมีบริการรับส่ง ภายในระยะ ห้าร้อยกิโลส่งฟรีผมว่า น่าซื้อครับราคาพอฟัง สำหรับพี่น้องคนที่หาเลือดร้อยในราคา บ่แพงจับต้องได้นะครับ กับมีประมาณนี้แหละครับ ฟาร์ม
ของวันนาฟาร์ม
วันนาฟาร์มนะครับผม อยู่ บ้านหัวลำตำบลหัวลำอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีครับ
ครับ
ถ้าผู้ใด
เบอร์โทร
เบอร์โทรครับผมเบอร์โทรพี่เพื่อนนะครับติดต่อ
ศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
เก้าสามสี่สี่ครับ
เก้าสามสี่สี่ พี่อบตเทพนะครับ โทรมาสอบถามต่อรองราคาเราได้ มีราคาพิเศษบ่ครับขั้นเบิ้งในคลิปเนี่ยครับ <laughs> มีราคาพิเศษไหม
มีครับมีครับ
อ้าว ถ้าบอกว่าเบิ้งจากช่องปีเตอร์วิทย์หรือว่าเบิ้งจากหมูหันเนี่ยเพื่อนจะมีราคาพิเศษให้ด้วยครับเด้อ
ครับมีราคาพิเศษครับ
อ่า เลือดร้อยเอาผู้ใดก็สนใจก็โทรมาสอบถามติดต่อราคาครับผม ที่สอหาบามันเลือดร้อย เอาไว้ไปเลี้ยงไปทำพันธุ์ ไปขยายพันธุ์ต่อนะครับเนาะ พี่มีอย่างที่ฝากกับเกษตรกรอีกบ่ครับผม
ครับก็ขอฝากกับเกษตรกรเพื่อนที่รักงัวด้วยกัน ถ้าท่านใดสนใจที่อยากจะได้วัวบรามันเลือดร้อยเข้าไปเลี้ยงก็ในราคาเกษตรกรก็ขอเชิญโทรติดต่อตามเบอร์ ครับใต้คลิป
อ้าว เอาอีกครั้งหนึ่งเบอร์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ศูนย์หกหนึ่งครับหนึ่งหกหนึ่ง
ครับผม
เก้าสามสี่สี่ครับติดต่ออบต.เทพตำบลหัวลำครับ
ครับ ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอ่าคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะครับผู้ใดสนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามราคาได้ครับผมต่อรองได้ อ้าวคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ